ที่ตอนนี้เป็นไง
อุ้ยตอน
ผีจะหลอก
อุ้ยอย่าไม่เอา มากันแค่นี้พอ
ผีจะหลอก
จะมีเสียงไหม คิดว่ามีเสียงปะ ร้อยเก้าสิบเก้าขั้นนะครับ มีก้าวแรกหรือยังนับตั้งแต่ตรงไหนก็ไม่รู้ ตรงไหนเนี่ยนับตั้งแต่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตลอดตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกด้วยนะฮะ เราก็ต้อง รีบอพยพเหมือนกันครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับป๊อปอีกแล้วนะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าครั้งนี้เราก็จะไปเที่ยวกันเหมือนเดิมนะฮะ ครั้งนี้เราจะไปเที่ยวตามคำขวัญกันนะครับ เอ๊ะหรือว่าจะคิดชื่อช่วงนี้ช่วงอะไรดี ช่วงอะไรดี อันนี้เดี๋ยวติดไว้ก่อนละกัน ถ้าตอนท้ายคิดเอาเดี๋ยวจะบอกชื่อนะ ซึ่งการเที่ยวตามคำขวัญของเราในครั้งนี้นะฮะ เราก็จะมาเที่ยวกันที่ตลาดไม่ใช่ตลาด มาเที่ยวกันที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ จังหวัดราชบุรีเนี่ยก็มีคำขวัญประจำจังหวัดก็คือ คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนิน เพลินค้างคาวร้อยล้าน และย่านยี่สกปาดีนะฮะ ซึ่งในทริปนี้เราก็จะพาไปดูแต่ละที่ของ ในคำขวัญกัน จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายแรกของเราแล้วนะฮะ ซึ่งก็คือ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะฮะ ก็อยู่ในคำขวัญที่ว่าตลาดน้ำดำเนินแล้วก็ไปยานตัวเนี้ย <laughs> ตัวเนี้ยก็เป็นตลาดน้ำที่ขึ้นชื่อ ตลาดหนึ่งของประเทศไทยนะฮะด้วยซึ่งด้วยความที่บอกว่าเป็นตลาดที่มีแม่ค้าพายเรือขายของนะฮะ แล้วก็เหมือนกับว่าถือได้ว่าเป็นตลาดน้ำแรกๆเจ้าแรกๆที่มีในเมืองไทยด้วยมั้ง วันนี้ตลาดจะเงียบหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่า ที่นี่ปิดมาแล้วประมาณสองเดือนนะฮะ นี่เขาเพิ่งเริ่มกลับมาเปิดกันได้ไม่นานนี้เองนะฮะ คนก็เลยน้อยนิดหนึ่งทั้งคนเที่ยวแล้วก็แม่ค้าด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็จะไปนั่งเรือเที่ยวกันนะฮะ เรือก็ดูไม่แพงนะฮะ ชั่วโมงละสี่ร้อยบาทนะฮะต่อลำหนึ่ง ก็ถ้าใครมาเที่ยวก็สามารถมานั่งเรือได้นะฮะ โอเคเรือเรามาแล้ว เดี๋ยวเราไปลงเรือกันดีกว่า เคย
เป็นไงอะเรือติดเป็นไง
ไม่ไหวเลย
แบบไปไม่ได้เลยนะ อยากเข้าไปนอนข้างหลังเลยนะ คือคือแบบเรือมันเกยขึ้นมาบนนี้แล้วอยู่อย่างเงี้ย แล้วลำลำอื่นก็ไปไม่ได้ลำนู้นก็จะซื้อเรา
พี่
เราก็ขายไม่ได้
พี่ต้องไอ้นี่แล้วอะไรนะ ต่อไม้ยาวอ่ะ ส่งให้เขาแล้ว
อ๋อไม่ไม่ไม่ลงเรือไปขายเขายังมีเลย
อุ๊ยได้เหรอ
มึงยังไม่ได้ไปนี่กูก็อยากขายเนอะอะไรประมาณนี้ใช่พี่ตอนนี้เป็นไง
ก็ไปไม่ได้ด้วยแหละ อุ๊ยตอน
ผีจะหลอก
อุ๊ยอย่าไม่เอา มากันแค่นี้พอ
ผีจะหลอก
มาซื้อผ้ากันครับ ผู้ชายดูผ้า
เฮ้ยไม่เป็นไร
ดูกำไร
ซื้อให้ที่บ้าน
เออใช่
ดูกำไรครับ ขอให้ขายดีครับขอให้
ไม่มีแบงค์ย่อยเลย
โอ้โห
ขายดี
ขอบคุณนะครับ
ไม่มีแบงค์ย่อยเลยได้ไหม
ขอให้มีเงินเลี้ยงลูกต้องบอกอย่างนี้
สู้ๆครับ
แย่จริงเลยอ่ะ
เราต้องสู้กันต่อไป
เนี่ยมันมันถอยไปเนาะ
เรือก็อยากจะพาย แม่ค้าก็อยากจะขาย
เออใช่ จริง
เข้าใจครับ เพราะฉะนั้นมาซื้อกันเยอะๆนะฮะ เดี๋ยวว่า
น้ำตาล
น้ำตาลนี่แหละอร่อย
ถ้ามึงไม่ชอบกินหวานอ่ะ อืมก็จะนิดนึงนะ
แต่น้ำตาลพวกนี้มันจะหอมมาก
หอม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 หวานเลยอะ
อันนี้คือที่เคี่ยวจากในกระทะใช่ไหม
ใช่ค่ะเคี่ยวในกระทะสอง
ใช่
อืม
เนี่ยใหม่ๆเลยเนี่ย
ชั่วโมง
อยู่ได้กี่วันนะครับพวกนี้
ถ้าน้ำตาลตัวนี้จะอยู่นอกตู้เย็นได้ประมาณสองเดือนในตู้เย็นได้ประมาณหกเดือนเพราะว่าของเราจะไม่ใส่สารกันบูด
อ๋อ
หวานอ่ะหอมอ่ะคือมันหอมไง
เห็นไหม
อืม
ชอบมัน
เห็นไหม
หอมมัน
หอมอ่ะ
หอมไหม
มันหอมหวานอ่ะ
ใช่ มันจะไม่เหมือนน้ำตาลต้นตาล ถ้าต้นตาลมันจะหอมหอมแหลม
อ๋ออันนี้คือ เราเก็บเนี่ย
แล้วเราจะถึงตัวนี้เพราะว่ามันเห็นว่ามันแห้งอย่างเงี้ยแต่คือข้างในอ่ะมันยังร้อนอยู่ใช่
เสียใจมาไม่ทัน มันยังไม่ได้ใช่ไหม
มันยังร้อนยังอุอยู่
เห็นเขาบอกว่าต้องรอเก็บแล้วก็รอตากแห้งให้มันเย็นก่อน
ใช่ใช่ค่ะ ถึงจะมาบรรจุใส่ถุงได้ มันเอามาบรรจุใส่ถุงเลยมันจะขึ้นเป็นเหงื่อแล้วมันจะขึ้นรา
อ๋อ อ๋อที่มันจะเป็นแบบเหงื่อในถุงใช่ไหม
อ่า นั่นนะคะ
ล้ำลึกมาก
มันจะจะไว้ได้ไม่นาน
เป็นเราเราก็เก็บแหละ เฉาก๊วยแต่ลืมไปว่าเสียวฟันอยู่นะฮะใกล้มาก ได้ครับ
นั่งก่อนป้าปอกแป๊บเดียวนั่งก่อน
นั่งคุยกับป้าก่อน
นั่งคุยกับป้า
วันนี้คนเยอะไหมอ่ะ
ก็ช่วงโควิดไงวันวันธรรมดาเลยแบบเนี้ยถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะ
ถ้าเทียบ ถ้าเทียบกับเมื่อวานแล้วอ่ะ
เต็มคลองเลย เมื่อเมื่อวานก็ เยอะกว่านี้หน่อย
เมื่อวานเยอะกว่านี้หน่อย
วันเสาร์อาทิตย์นะเงียบเยอะแยะ
อ๋อ
แต่ถ้าช่วงไม่ยังไม่มีโควิดนะวันธรรมดาก็เรือติด
ไปไหนไม่ได้เต็มคลองไปหมดเลย
ไม่ไหว อย่างนี้ดีกว่านะ เต็มคลองติด
ป้าอย่าเพิ่งหนีผมไปกลับมาก่อน
ไม่ไม่ไป
อย่าเพิ่งหนีผมไปที่ลาลีนี่เดี๋ยวนี้ฝนตกบ่อยไหม
ทุกวันอะ
ตกแทบทุกวันด้วย แย่แล้ว
ตกแต่จะตกช่วงเย็นๆเออ
อ๋อตกช่วงเย็นเย็น เย็นเย็นๆด้วยเหรอ
ไม่หรอกแต่เป็นบางวันนะแต่เมื่อวานไม่ตก
ทุกวันนี้อย่าตกเลย
เมื่อวานไม่ตกเลย
เมื่อวานไม่ตก
เออเมื่อวานไม่ตก
แสดงว่าวันนี้
อย่าเพิ่งเก็บมาวันนี้ไว้อีกวันหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาถึงเรื่องของโอ่งแล้วฮะที่เขาบอกว่าอาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะ แต่ว่า ผิดคาดนิดนึงคือเขาบอกว่า คือปกติเขาจะเปิดทุกวันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เหมือนข้างในเขาต้องปรับปรุงไงเขาเลย บอกว่าตอนนี้เปิดแค่เสาร์อาทิตย์อืมก็เลยเข้าไปดูไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราจะหา survey ต่อไป ซึ่งที่ดูมาเขาบอกว่าบ่อตรงเนี้ยของเรื่องของโอ่งเนี่ยเขาเคยรับปลาอะไรนะปลายี่สกมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปลายี่สกก็เป็นหนึ่งในคำขวัญอีกเหมือนกันก็คือย่านยี่สกปลาดีนะเขาบอกว่าปลายี่สกเนี่ยเป็นปลาที่ เนื้ออร่อยเนาะเป็นปลาเนื้ออร่อยและราคาแพง แต่ว่าตอนนี้กลายคือ น้ำดำมากมองไม่เห็นอีกเหมือนกันนะฮะ ทำไงมันถึงจะออกมา
เรียกโปเกบอลเหรอวะ
ไม่ใช่คอยคิงนะ นี่ให้มาดูตัวนี้แทนดีกว่า นี่คือหน้าตาปลายี่สกนะ ซึ่งผมคิดว่าตอนแรกมันคือเป็นปลาคาร์ฟนั่นแหละแต่เขามาทำเป็นปลายี่สก ใช่ รูปร่างเหมือนปลาคาร์ฟมาก ปลายี่สกก็จะเป็นตัวออกสีขาวๆคล้ายปลาตะเพียนแล้วก็มีคาดดำครีบดำตาแดง ที่พูดนี่คือไม่ได้รู้นะ แต่ดูจากอีรูปตัวนี้แหละ กินข้าวเถอะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเข้าฮงไถ่กันแล้วนะฮะ ซึ่งก็เป็นโรงงานเครื่องปั้นดินเผาที่เก่าแก่คู่เมืองราชบุรีมาเลยนะฮะ ซึ่งตอนแรกช่วงแรกเนี่ยที่เปิดเนี่ยเขาเป็นโรงงานที่สร้าง ไหปลาร้า เอ้ยไม่ใช่ไหปลาร้า ไหน้ำปลา <laughs> เป็นโรงงานที่ผลิตไหน้ำปลา ก็มีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนแบบลายโอ่งมังกรบ้างอะไรอย่างนี้ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้ ปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยเนาะ
เขาบอกว่าคนไม่นิยมเก็บน้ำในโอ่งแล้ว
เออ ใช่ ใช้น้ำในตรีมน้ำในแทงแทนอะไรอย่างนี้
เลยทำให้มันเป็นเซเซรามิกแบบศิลปะ
ใช่ ก็เป็น
งานศิลปะ
เซรามิกที่มีแบบ ลวดลายสีสันฉูดฉาดสีฉูดฉาดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถนำไปใช้งานได้จริงตามบ้านเรือนอะไรอย่างนี้นะฮะ หลายๆคนก็คงมีงานเซรามิกอยู่ติดบ้านกันบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแจกันไหก็เดี๋ยวเราจะเดินชมที่นี่กัน อ๋อนี่ส่วนใหญ่คือทุกส่วนของส่วนทุกอย่างเขาใช้งานแบบจากเซรามิกหมดเลยเซรามิกเครื่องปั้นดินเผา
ใช่
กระถางต้นไม้
ก็ที่บอกไงว่าแต่ก่อนคนว่าสมัยนี้คนเขาไม่ใช้โอ่งเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำแล้วเขาก็เลยต้อง ทำให้มันเป็นศิลปะ
อุ้ยหมาออกลูกเต็มเลยอ่ะ ขนาดสัตว์เลี้ยงเขายังเป็นเซรามิกเลยอ่ะมึง สัตว์เลี้ยงเซรามิก
<chuckles> มอไซค์เซรามิก
นี่ไง อ่างล้างหน้าป้าที่แบบว่าก็ใช้เป็นเซรามิกเหมือนกัน ใช่ไหมอ่างล้างหน้าหลายๆคนก็คงมีนะซึ่งก็เห็นว่าข้างในก็มีงานเซรามิกอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าเราขอไม่เข้าไปข้างในแล้วกันให้กล้องแพนเข้าไปดู ของเขาเยอะมากสินค้ามีหลากหลาย ทุกคนครับมีการเซอร์ไพรส์เรามากเลยนะฮะซึ่งเมื่อกี้เนี้ยที่ป้ายข้างหน้าเขาเขียนว่าหนังใหญ่วัดขนอนเนี่ยถูกย้ายไปจัดที่ ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชใช่ไหมซึ่งเราก็เข้าใจว่าแบบนั้นซึ่งเดินมาสักพักหนึ่งเนี่ย แล้วได้ถามคนแถวเนี้ยเขาก็บอกว่าหนังใหญ่ทุกตัว ได้ย้ายกลับมาที่นี่แล้วนะฮะตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้ว พฤศจิกายนที่แล้วก็แสดงว่าป้ายนั้นถูกติดไว้นานแล้วใช่ไหมถ้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะซึ่งตอนนี้ เราก็ได้อยู่นะที่ตั้งของเราหนังใหญ่ วัดขนอนนะครับนี่หนังใหญ่วัดขนอนเลยนะดังคำขวัญที่ว่าหนังใหญ่วัดขนอนเลย <laughs> ก็ตามคำนะฮะขออนุญาตนะครับผมไม่รู้ว่าสมควรหรือเปล่าก็หนังใหญ่พวกนี้ก็เป็นเรียกว่าอะไรดีอะศิลปะที่แบบชั้นสูงอะที่ก็เหมือนกับอารมณ์แบบเชิดๆเลยอย่างเงี้ยอืมซึ่งผมก็เล่นไม่เป็นหรอกก็ได้แต่ มาดูมาชมเขาละกันงั้นเดี๋ยวเราจะไปเดินชมเดินดูกันเลยนะฮะว่าจะมีอะไรยังไงบ้างเนาะ ก็จะมีหลายอย่างมากเลยอย่างเช่นอันนี้ก็หนุมานเกี้ยวนางบุษบาลีนะฮะซึ่งอ่านได้จากป้ายเลยเขาจะเขียนไว้ว่าหนังใหญ่ อันนี้ ชื่อว่าอะไรแล้วก็มีความหมายอะไรยังไงนะฮะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ เชิดหนังใหญ่ขออนุญาตเรียกว่าเชิดผมไม่รู้เรียกว่าอะไรมาดูวิธีการเชิดหนังใหญ่กันนะฮะว่าเขามีการเชิดหรือว่าแสดงกันยังไงนะฮะก็จะมีหลายอย่างมากเลยเขาบอกว่าให้หยอดเหรียญสิบไป จะมีเสียงไหม คิดว่ามีเสียงปะ
คิดว่ามีนะ
ก็ทุกคนจะเห็นว่าตัวอย่างการเชิดหนังใหญ่สมัยก่อนอย่างเงี้ยเขาเชิดกันยังไงก็จะมีคนยืนแล้วก็เชิดหนังไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าอย่าดูฟังเพลงตอนนี้นะเพลงที่เข้าเสียงตอนนี้อาจจะไม่ใช่เพลงหนังใหญ่สมัยก่อนให้อิงจากเพลงที่เปิดเมื่อกี้นี้ละกัน ก็นี่คือตัวอย่างการเชิดหนังใหญ่ ไปเดี๋ยวจะไปที่อื่นกันต่อแล้ว ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัด เขาช่องพรานแล้วนะซึ่งจะมาดูค้างคาวกันแต่ว่าค้างคาวเนี่ยกว่าจะออกก็ประมาณหกโมงเนาะประมาณห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยค้างคาวเนี่ยมันจะอยู่ในถ้ำเขาช่องพรานซึ่งจะอยู่ในบริเวณวัดเขาช่องพรานนี่แหละงงเนาะงงปะไม่งงหรอก
ห้าโมง
<laughs> แต่ว่าที่นี่จะมีที่เที่ยวอยู่เหมือนกันนะในบริเวณวัดเนี่ยมีอะไรบ้างนะ
มีพระนอน ใช่มีพระนอน
พระนอนอย่างเดียวเลยเหรอ พระนอน
แล้วก็ขั้นบันได สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ขั้น แล้วก็ข้างบนอ่ะก็จะมีถ้ำที่เป็นถ้ำปากถ้ำค้างคาวอ่ะ
อืมข้างบนก็จะมีถ้ำที่เป็นปากถ้ำค้างคาวเพื่อนบอกมาว่าอย่างนี้เผื่อไม่ได้ยินก็เดี๋ยวเราจะมาทัวร์บริเวณโดยรอบนี้ก่อนเลยแล้วกันนะซึ่งตอนนี้เราเห็นแล้วแหละว่ามีป้ายถ้ำค้างคาววัดเขาช่องพรานอยู่เดี๋ยวรอดูว่าจะ ไปไหนก่อนดี ตอนนี้เราก็มา ถึง จุดสตาร์ทละกันที่จะ ขึ้นเขานะฮะทั้งหมดจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ขั้นนะครับ มีก้าวแรกหรือยังนับตั้งแต่ตรงไหนก็ไม่รู้ ตรงไหนเนี่ยนับได้ตรงไหนเนี่ย สี่ร้อยขั้นนี้นับตั้งแต่ข้าวนี้หรือก้าวนู้น
ไม่รู้อะก็ลองนับดูสิ
เรามาเริ่มนับกันเลย นับจริงเหรอจะนับจริงปะเนี่ย
สิบหกเจ็ด
ทำไมไปกับมันต้องมีแต่เดินขึ้นเขาวะ
ความรู้สึกที่ปีนังฮิวกลับมาแล้ว
เหนื่อยจัง
เหนื่อย
ขึ้นได้จริงเหรอ ขึ้นไปไหนเนี่ยเหมือนภาพจำมันกลับมาอีกแล้วเนาะ แค่ครั้งนี้ต้องใส่แมสใส่หน้ากากเฟซชิลอะไรกันมาด้วยแค่นั้นเองทุกคนคิดว่า ทางขึ้นนี่ใช่ทางขึ้นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าขั้นหรือเปล่า คิดว่าใช่กดหนึ่งคิดว่าไม่ใช่กดสองนะฮะสองรัวๆ
มัน มันก็ต้องใช่เหรอไหมอะ มาขนาดนี้
ไม่ไปถึงร้อยขั้นเลยนะ
ถึงแล้วจุดพักอยู่ไหน กูมองหาจุดพักแล้วเนี่ย
เราต้องลงมาตอนห้าโมงเอ้ยสี่โมงครึ่ง
ลงมา
ซึ่งตอนนี้สามโมงครึ่งอะ
ลงมาทำอะไร
ดูค้างคาวไง
เราไม่ดูจากข้างบนเลยไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว
ไม่กลัวหรอมืดนะเว้ยตอนลงอะ
กูเหนื่อย
เฮ้ยข้างบนก็เดินเรียบๆแล้ว เฮ้ยถึงแล้ว
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจริงวะ
บอกว่าข้างบนนี้เป็นจุดชมวิวด้วยเหมือนกันนะ
โอ้โห โอ้
กินแรงเงิน หืม ขึ้นสูงยิ่งเหม็น
ไม่ได้ ไม่ได้ ลง โอ้โห กูจะอ้วก เผื่อใครไม่รู้ ว่าเราวิ่งลงมาทำไม
ถ้าสมมติว่าวิดีโอมันส่งกลิ่นได้ผมก็อยากส่งกลิ่นให้พวกคนดูนะให้ให้พวกคนดมนะฮะ
มันเหมือนกลิ่น ฉี่แมวหรือฉี่หมาวะคือกลิ่นฉี่สัตว์อะแต่แรงมาก
อย่างเงี้ยถึงจุดไคลแม็กซ์เมื่อกี้คือไม่ไหวจริงๆเหม็นมาก
เราไปดูข้างล่างกันเถอะ
คือกลิ่นเขาแรงมากอะคือเราไม่ได้รังเกียจอะไรเขานะแต่ว่ากลิ่นเขาแรงจนแบบไม่ไหวอะก็เลยแบบขอลงก่อนแล้วกัน
เข้าใจแล้วว่าทำไมตอนมาทัศนศึกษา เขาไม่ให้เดินขึ้นมา
โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะฮะ ก็คือช่วงเวลาที่ค้างคาวทั้งหลายจะออกมานะฮะ ค้างคาวนับสิบล้านตัวถึงปะ
ร้อยล้าน
เออ เออ นับแล้วประมาณ ใครนับ ประมาณ โดยประมาณร้อยล้านตัวนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็บินอยู่เหนือหัวเราฮะ เต็มไปหมดเลย ส่งเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรไม่รู้นะฮะ ทำเสียงไม่เป็นนะฮะ เออ หลังจากออกมาแล้วเขาก็จะกระจายตัวกันไปหาอาหารตามแหล่งอาหารต่างๆ ที่เป็นพวกแมลงผลไม้อะไรอย่างนี้เนาะ ดั่งคำขวัญที่ว่าเพลินค้างคาวร้อยล้าน ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า ว่าเจ้าค้างคาวเวลาออกมาจากถ้ำจะเป็นยังไงนะฮะ ไปเลย และนี่ก็คือหมู่ค้างคาวนะฮะที่ บินออกมาเอาหายไปไหนแล้วจำนวนนับร้อยล้านตัวนะฮะก็อาจจะเกินด้วยซ้ำนะเพราะตอนนี้ก็ยังออกมาไม่หมดเลยนะฮะอยู่ตลอดตรงนี้ไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกด้วยนะฮะ <laughs> เราก็ต้อง รีบอพยพเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็ได้เห็นกลุ่มค้างคาวแล้วเนาะเพราะฉะนั้นต่อไปก็ถึงตาพวกเราไปหาอาหารบ้างนะฮะเราต้องไปหาข้าวกินเหมือนกันนะข้าวเย็น ไปงั้นเราไปหาข้าวกินเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็ มาอยู่นะ ในเขตบริเวณถ้ำเขาบินแล้วนะฮะซึ่งเราก็เข้ามาแล้ว คนน้อยอีกแล้วนะฮะตอนนี้ อาจจะ <laughs> เป็นเพราะว่าเป็นวันธรรมดาด้วยแล้วก็เพิ่งผ่านช่วงปลดเคอร์ฟิวมาด้วยก็เลยแบบคนอาจจะน้อยหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวจะเดินไปที่ถ้ำเขาบินกันนะฮะจะไปดูบริเวณข้างในกันว่าสวยงามขนาดไหนนะเพราะเขาบอกว่าที่เหมือนเป็นถ้ำที่ประดับไฟอยู่ข้างในด้วยปะแล้วก็เป็นถ้ำหินงอกหินย้อยที่แบบยังเกิดอยู่ในทุกๆวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะ ไปที่ถ้ำเขาบินกัน
ชเวม
ตอนนี้ก็ถึงถ้ำเขาบินกันแล้วนะฮะนี่คือถ้ำเขาบินเสร็จแล้วครับ โอ้ย
ระวังไม้ชน
มืดมาก ตอนนี้เราก็โอ้ยเดินเข้ามาในถ้ำกันแล้ว เป็นถ้ำที่แบบอุ้ย หินงอกหินย้อยเยอะมาก เฮ้ยนี่คือถ้ำจริงๆเนี่ยเอาจริงเนี่ยคือแบบ เคยไปเดินถ้ำแล้วไม่เคยเจอแบบลักษณะเป็นถ้ำขนาดนี้เนี่ยอุ๊ยทำไมน่ากลัวจัง นี่มันคือถ้ำจริงๆเว้ย ถ้ำแบบถ้ำเลยอะถ้ำแบบ ยอดตรงนี้สว่างมากเลยเพราะแสงสปอตไลท์ส่องหน้า <laughs> ซึ่งตอนนี้เราก็หลังจากเดินเข้าประตูมาใช่ไหมเดินมาสักแป๊บเดียวก็จะเจอห้องที่หนึ่งนะฮะก็อย่างที่บอกว่าที่นี่เขาแบ่งเป็นทั้งหมด เจ็ดถึงแปด ห้องจำไม่ได้กี่ห้องแต่ว่า ตอนนี้เราเดินมาถึง ห้องแรกแล้ว
โถงอาคันตุกะเป็นเสมือนแบบห้องรับแขกอะที่แบบว่าต้อนรับคนที่เข้ามาเพราะว่ามันจะมีหินงอกหินย้อยเกิดขึ้นใหม่ทุกวันเออมันก็เลยเป็นโถงใหญ่ที่เนี่ยเปรียบเสมือนห้องรับแขก
อืม เออเนี่ยตอนนี้ก็มีน้ำหยดลงมาเรื่อยๆเลย ใช่จริงๆนะตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวหลบน้ำก่อน ซึ่งถ้าสมมติว่าจะเดินมาชมในนี้นะฮะ ก็คือถ้าตามป้ายข้างนอก เขาให้เดินวนมาทางซ้ายเนาะ ซึ่งก็จะเห็นป้ายบอกว่าเออนี่ทางเข้า ถ้าเดินวนขวาจะเป็นทางออกนะฮะ เพราะฉะนั้น เราก็เดินมายัง โถงที่สองยัง
มันจะมีป้ายเขียนอยู่
เดินมาเรื่อยๆก่อนแล้วกัน
อยู่ตรงนู้น
คือแบบโอ้ยอยากให้มันแบบกว้างเราจะได้เห็นว่าเอ้ยมันเป็นยังไงดูดิ สวยมาก ซึ่งตลอดทางก็คือมีหินงอกหินย้อยตลอดเลยใช่ไหม หูยเต็มเลยอ่ะ
ใช่
หินงอกหินย้อย มาถึงห้องสี่แล้วนะฮะ ห้องสี่ชื่อว่าสกุลชาติคูหา เป็นบ้านเหรอ
ไม่อันนี้แหละเป็นเหมือนนกกลางปีก
อันไหนอ่ะ
นี่
อันนี้ปะ อันนี้เหรอ
ถ้าเป็นยืนไกลๆหน่อยตรงนี้จะเหมือนจะงอยปากนกแล้วก็นี่ก็เป็นปีกเขาบอกอันนี้เป็นที่มาของชื่อถ้ำ
ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องที่ห้าแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นห้องที่แบบ กว้างใหญ่มาก กว้างมากจริงๆอะ คือแบบ รู้สึกแบบเออกว้างแล้วเพดานสูง แล้วหินงอกหินย้อยใหญ่มาก ซึ่งเขามีชื่อว่าอะไรนะ ห้องอะไรนะ
ห้องนี้ชื่อว่าเทวสภาสโมสรความเชื่อนะเป็นความเชื่อว่าเป็นที่ชุมนุมของเหล่าทวยเทพก็เลย ห้องใหญ่มาก
อืม ใหญ่จริงอะ คือแบบใหญ่มาก
ใหญ่
และค้างคาวเยอะมากด้วย ตอนนี้บินเต็มไปหมดเลยนะฮะ ไม่รู้จะโดนโฉบไปโฉบมา ตอนนี้หลบอยู่เหมือนกันนะฮะ
ห้องนั่งเล่นว่าใหญ่แล้วนะฮะ
ห้องนั้นไม่แค่แขกไง ห้องรับแขกให้แขกไง อันนี้คือของทวยเทพเลยนะเว้ย มาถึง ห้องที่หกแล้วนะฮะ ห้องที่หกชื่อว่า กินนรทัศนา หรือกินนรทัศนา
เป็นถ้ำสีขาวเปรียบเสมือนหิมะหินงอกขาวทั้งหินเลยที่เป็นขาวโพลน
อ๋อเออว่ะ เขาบอกว่าห้องนี้มีหินรูปเต่าเหรอ
ที่ลึกที่สุดน่าจะข้างใน
ส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำนี้จะมีหินรูปเต่า
นั่นแหละน่าจะตรงนั้น แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคือตรงไหน
ภายในห้องที่หกนี้ใช่ไหม มันจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอที่ไม่เคยแห้ง
อืม ใช่แล้วก็เป็นหินย่อหินย้อยเอ้ยหิน
หินงอกหินย้อย
หินงอกหินย้อย รูปเต่าทอง
ซึ่งเรายังหาไม่เจอเลยนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะ หาเจอหรือเปล่า ข้างในปะ เดี๋ยวขอลองดูก่อนแล้วกันเนาะ
อื้อหือทาง
เดี๋ยวผมขอเข้าก่อนละกันตัวใหญ่มากเข้าได้ปะวะ แต่ว่าเขาก็ตัดหินออกแล้วเนาะ
อืม
ไม่ให้มันกลมกลืนกัน นี่ก็ได้
โอ้โห
อุ้ยมีน้ำด้วย
วิชาตัวเล็ก
สุดยอด
อ่า
อุ้ยถึงแล้ว นี่ไง อุ้ยจุที่เขาบอกว่าในสุดของตัวถ้ำจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยแห้งนะฮะซึ่งก็คือบ่อนี้นั่นเอง แล้วเขาบอกว่าหินรูปเต่าทองคืออันไหนอ่ะ นี่อาจจะใช่ก็ได้นะ อุ้ยมันเหมือนกระดองเต่าเว้ยคิดไปเองนะจินตนาการมากซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณ
ที่ลึกที่สุด
ในสุดแล้วเนาะลึกที่สุดของตัวถ้ำแล้วที่เขาบอกว่าจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และหินรูปเต่าทองซึ่งตอนนี้เราเห็นแต่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ยังไม่เห็น
ใช่ หินเต่า
หินรูปเต่าทองต่อไปเราจะไปห้องที่เจ็ดแล้วก็ห้องที่แปดเราจะออกกันแหละ ร้อนมากตอนนี้ข้างในอุ้ยน้ำหยด โอเคเดี๋ยวจะรีบไปละ ในที่สุดนะครับเราก็เดินมาจนถึง ห้องสุดท้ายแล้วนะฮะก็คืออุทยานทวยเทพใช่ไหมที่นี่เขาพูดถึงกันว่าเป็นที่พบปะพูดคุยของเหล่าทวยเทพเนาะแต่ว่ายังไงก็สู้ห้องที่ห้าไม่ได้เพราะห้องห้านี่คืออันนั้นใหญ่สุดแล้วจริงห้องที่ห้านะฮะ ก็ เราเดินมาจนถึงห้องสุดท้ายแล้วแล้วต่อไปเราก็จะออกไปข้างนอกกันนะฮะเพราะตอนนี้ร้อนและเหงื่อเยอะมากตั้งแต่ห้องที่หกห้องเจ็ดนี่คือไม่มีอากาศเลยนะฮะแต่ว่ามาห้องแปดคือเขามีพัดลมให้โอเคก็ยังดีฮะโอเคตอนนี้มาถึงห้องสุดท้ายแล้วแล้วเราก็จบสิ้นสุดของถ้ำนี้แล้วเราจะออกไปข้างนอกกันแล้วก็จะทำอะไรกันต่อก็ไปดูกันเลยครับ อากาศข้างนอกสดชื่นมากครับ โอ้ทำไมไอ้น้ำเกาะอย่างนี้วะ <laughs> ทำไมเหมือนข้างนอกฝนตกเลยทำไมมันแบบเรียกว่าอะไรนะอากาศมันชื้นอะ
ชื้น ไม่ในถ้ำอากาศมันแห้งไง
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าก็มีน้ำหยดตลอดดีนะเว้ย หมายถึงว่าตลอดตลอดเลยอะ กินข้าวเที่ยงเลยไหม
<laughs> ทานส้มตำ
เออ